เติมสไตล์และความมั่นใจในทุกวัน
ด้วย IBB BaggyPants.
กางเกงสแล็คทรงกระบอกกลางเอวสูงใส่ สบายยับยากพร้อมทุกโอกาส สวัสดีครับ
แนะนำสินค้าใหม่ IBB BaggyPants.
กางเกงสแล็คทรงกระบอกกลางเอวสูง เกี่ยวกับสินค้านี้นะครับ กางเกงสแล็คทรงกระบอกกลางเอวสูงที่ออกแบบมา เพื่อให้คุณดูดีในทุกโอกาส ไม่ว่าจะไปทำงานออกเดทหรือเที่ยวเล่น กางเกงตัวนี้จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ รายละเอียดมีดังนี้ครับ ประเภทการปิด 10
Size type ปกติ
ประเภทของเสื้อผ้า กางเกงทรงกระบอก ความยาวของชายผ้า เต็มความยาว ความสูงของเอวเอวสูง คำแนะนำในการซักเครื่องล้างทำความสะอาดได้ พอดีตัว พอดี สไตล์ เกาหลี ฤดู ใส่ได้ทุกฤดูกาล โอกาส ทุกโอกาส วัสดุ ผ้าอวี กางเกงสแล็คทรงกระบอกกลางเอวสูงผลิตจากผ้าวีเกรดพรีเมียมที่เนื้อผ้าอยู่ทรงยับยากมากๆ ให้คุณมั่นใจในความเรียบเนียน และดูดีตลอดวัน นายแบบตามภาพที่เห็นสูง 178 เซนติเมตร เอวใต้สะดือ 28 นิ้วใส่ไซส์ปกติ สำคัญก็คือว่า เนื่องจากเป็นกางเกงเอวสูงกรุณาวัดรอบเอวใต้สะดือลงมานิ้ว สำหรับคนสูง 180 ถึง 190 เซนติเมตร ที่ต้องการขาไม่เต๋อไม่ลอยแนะนำให้เลือกกางเกงรุ่นยาว 42 นิ้วครับ size chart สามารถดูได้ในตารางไซส์ตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ ซื้อไปใส่ไม่ได้ สามารถติดต่อขอเปลี่ยนไซส์ได้ แนะนำให้แยกซักสีเข้มกับผ้าสีอ่อนก่อนครั้งแรกครับ เติมความมั่นใจและสไตล์ในทุกวันด้วย IBB BaggyPants สั่งซื้อวันนี้ และสัมผัสประสบการณ์ความสะดวกสบายที่สมบูรณ์แบบ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้ครับ ขอขอบคุณมากครับ